สวัสดีครับให้ดูทุเรียนอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ปลูกไว้ในสวน เป็นรุ่นนำร่องนะครับ เป็นต้นเล็กนะครับ ที่ถ่ายอยู่นี่เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ยอดเดินใหม่แล้วครับ ดูขนาดลำต้นนะครับ นี่ปากกานะครับ เทียบกับปากกา แต่นี่เป็นแบบเสริมรากนะครับ นี่ครับ นี่คือลำต้นเดิมเขานะครับ อันนี้คือต้นที่เป็นเสริมรากเข้ามานะครับ มีผ้าพันไว้ อันนี้ต้นเดิมครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง งูซันคิงหนามดำแล้วก็หมอนทอง แบบเสริมรากนะครับ แบบที่ไม่เสริมก็มีนะครับ